สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ PONGGY CHANNEL อยากจะชวนเพื่อนๆมาทำชีสทาร์ตสับปะรดกันครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด subscribe ช่อง PONGGY CHANNEL และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาทำแป้งชีสทาร์ตกันก่อนครับ โดยจะเริ่มจากใช้เนยเค็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เป็นเนยเค็มที่ผมนำมาพักไว้ที่อุณหภูมิห้องประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับ ต่อไปตามด้วยครีมชีส เก้าสิบ กรัม เป็นครีมชีสที่ผมนำมาพักไว้อุณหภูมิห้องประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเช่นกันครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ตีส่วนผสมทั้งสองอย่างให้พอคลายตัวครับ พอได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เพื่อนๆก็สามารถปิดเครื่องได้เลยครับ หลังจากนั้นเราจะเติมน้ำตาลไอซิ่งลงไป เก้าสิบ กรัม เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็เปิดเครื่องตีโดยเริ่มจาก speed ต่ำตีให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีครับ พอสังเกตว่าส่วนผสมเริ่มเข้ากันเพื่อนๆสามารถปรับเป็น speed สูงได้ครับ พอเราตีจนส่วนผสมได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ปิดเครื่องได้เลย ต่อไปเราจะใส่ไข่แดงไข่ไก่เบอร์สอง สองฟอง แล้วตามด้วยกลิ่นเนยนมหนึ่งช้อนชา เพื่อนๆจะเติมหรือไม่เติมก็ได้ครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเนยที่เพื่อนๆใช้ครับ ถ้าเนยเราหอมอยู่แล้วไม่ต้องเติมกลิ่นก็ได้ครับจากนั้นเราก็เปิดเครื่องตีด้วย speed สูงสุด ตีใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สี่ นาที หรือสังเกตว่าส่วนผสมของเราขึ้นฟูขาวครับ ในระหว่างที่เราตีส่วนผสมเดี๋ยวเราจะพักปาดอ่างสักหนึ่งรอบครับ เพราะอาจจะมีส่วนผสมบางส่วนกระเด็นติดขอบอ่างแล้วเราตีไม่ถึงครับ โดยเราจะพักปาดอ่างในช่วง สอง นาทีแรก จากนั้นเราก็จะตีต่ออีก สอง นาทีจนครบเวลา สี่ นาทีครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลย จากนั้นเราก็จะปิดเครื่องและทำการปาดขอบอ่างและก้นอ่างให้ทั่วครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาร่อนแป้งกันครับ วันนี้ใช้เป็นแป้งเค้ก สามร้อย กรัม แล้วตามด้วยนมผง สี่สิบ กรัม แล้วเราก็ร่อนส่วนผสมลงในอ่างผสมครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถร่อนเตรียมเอาไว้ก่อนได้ พอถึงขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็นำแป้งมาเทใส่อ่างผสมได้เลยครับ ต่อไปเราก็จะใช้ไม้พายค่อยๆตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้พอเข้ากันครับ หรือสังเกตว่าหมดเม็ดแป้งก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะใช้เครื่องตีครับตีต่อด้วย speed สูงสุดใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง นาทีครับ จะสังเกตได้ว่าแป้งทาร์ตของเราจะไม่ติดอ่างผสมครับ พอเราตีจนครบเวลา หนึ่ง นาทีเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้ไม้พายค่อยๆนวดเนื้อแป้งอีกครั้งหนึ่งครับ ให้เนื้อแป้งของเราเนียนออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ พอเรานวดไปเรื่อยๆจะสังเกตได้ว่าแป้งของเรามีความเนียนขึ้น และไม่ติดชามผสมเลยครับ พอเราผสมแป้งชีสทาร์ตเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆสามารถนำไปขึ้นรูปได้เลยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่ใช้งานแนะนำให้นำแป้งโดแรปด้วยฟิล์มถนอมอาหารแล้วเข้าตู้เย็นได้เลยครับ พอเราจะใช้งานก็นำออกมาคลายเย็นสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็นวดแป้งโดอีกรอบหนึ่งให้เนียนเข้ากันดี แล้วเราก็นำมาขึ้นรูปได้เลยครับ แต่วันนี้พอเราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรานำไปขึ้นรูปกันเลยครับ โดยเราจะนำแป้งชีสทาร์ตมาแบ่งชั่งน้ำหนักก้อนละ ยี่สิบ กรัมครับ แล้วเราก็นำแป้งมาคลึงเป็นก้อนกลมๆให้ได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ สำหรับสูตรนี้พอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ทั้งหมด สามสิบห้า ลูกครับ พอเราเตรียมแป้งทาร์ตเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมไส้สับปะรดกันครับสำหรับไส้สับปะรดผมปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะปั้นอยู่ที่ลูกละประมาณ สิบห้า กรัม โดยผมจะใช้เป็นไส้สับปะรดสำเร็จรูปตาสมุยครับ ตอนนี้เราเตรียมแป้งและเตรียมไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นรูปกันเลยครับ โดยวันนี้ผมจะใช้เป็นพิมพ์กดทาร์ตรูปสับปะรดครับ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ตามออนไลน์ทั่วไปหรือตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ครับ ก่อนที่เราจะใช้งานผมจะใช้แป้งเค้กทาพิมพ์ให้ทั่วครับ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้แป้งทาร์ตติดพิมพ์ของเราครับ จากนั้นเราก็จะนำไส้สับปะรดมาคลึงให้เป็นวงรีลักษณะประมาณนี้ครับ พอเรานำมาวัดกับพิมพ์จะต้องไม่ยาวเกินพิมพ์ของเราครับ ต่อไปเราก็จะนำแป้งทาร์ตมากดให้แบนเป็นลักษณะประมาณนี้ แล้วเราก็นำแป้งทาร์ตไปห่อกับไส้สับปะรดครับ แล้วเราก็คลึงให้แป้งเนียนออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ แล้วผมก็นำมาวางลงบนถาดที่รองด้วยกระดาษไข จากนั้นเราก็นำพิมพ์กดรูปสับปะรดครอบลงไป แล้วก็กดลงไปเบาๆครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆถอดพิมพ์รูปสับปะรดออกครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นรูปให้ครบทุกชิ้นเลยครับ สำหรับถาดที่ผมใช้ในคลิปจะเป็นถาดขนาด สิบเอ็ดคูณสิบห้า นิ้ว เราก็จะกดชีสทาร์ตสับปะรดได้ทั้งหมด สามสิบห้า ชิ้นพอดีครับพอเราขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะนำไปแช่ตู้เย็นสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เพื่อให้ชีสทาร์ตของเราเซ็ตตัวก่อนที่จะนำไปอบครับ พอเราแช่เย็นจนครบเวลาเรียบร้อยแล้วชีสทาร์ตของเราก็จะสามารถหยิบขึ้นมาได้แบบนี้เลยครับ จากนั้นเราก็จะนำเข้าอบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา เปิดไฟบนล่างเปิดพัดลม ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า นาที หรือแล้วแต่เตาของแต่ละบ้านครับ และตอนนี้ชีสทาร์ตสับปะรดของเราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะพักทิ้งไว้ในถาดสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อให้ชีสทาร์ตสับปะรดของเราเซ็ตตัวดีครับ จากนั้นเราก็จะนำมาพักไว้บนตะแกรงต่อจนกว่าชีสทาร์ตของเราเย็นสนิทครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาแพ็คชีสทาร์ตสับปะรดกันครับ โดยวันนี้ผมจะใช้เป็นถาดรองขนมสีทองขนาด หกจุดห้า เซนติเมตร แล้วเราก็นำชีสทาร์ตสับปะรดมาวางใส่ลงในถาดขนมแบบนี้ได้เลยครับ แล้วเราก็นำขนมไปใส่ในถุงขนาด หกจุดห้า เซนคูณสิบสอง เซนคูณ สองจุดห้า เซนติเมตรครับ แล้วเราก็นำถุงขนมมาซีลปิดปากถุงให้เรียบร้อยครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับชีสทาร์ตสับปะรดของเราในวันนี้ครับถ้ายังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูได้ครับ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป และยังสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางที่แฟนเพจ Facebook PONGGY Channel และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากสนับสนุนวัตถุดิบและอุปกรณ์ในการทำคลิปครั้งต่อไป สามารถดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ